สำหรับนักร้องที่เพิ่งฝึกเริ่มร้องเพลงนะครับปัญหานี้เป็นปัญหาที่เจอบ่อยมากก็คือว่าเราจะชอบคิดว่าเสียงต่ำคือเสียงทุ้มคือเสียงใหญ่ อันนี้เจอบ่อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาร้องเพลงเนี่ยสิ่งที่เจอในห้องเรียนก็คือว่าเราจะกดเสียงร้องปั้นเสียงร้องและสิ่งนี้จะเกิดขึ้นมากในนักร้องผู้หญิงแล้วก็เด็กเล็กนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะลงต่ำยังไงก็คือพยายามจะลงแล้วทุ้มแล้วต่ำแล้วก็กดจนเสียงมันหายไปเดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูนะครับปกติเวลาเราร้องเพลงนะสมมติว่าร้องคำว่า R นะ อันนี้คือเสียงครูฟิล์มปกติเลยแต่บางคนเวลาร้องต่ำจะกลายเป็น แล้วพอต่ำไปอีกจะยิ่งกดเข้าไปใหญ่อีก คือกดอ่ะมันกดไม่ได้เพราะว่าเสียงมันจะหายไปตามหลักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาร้องเนี่ยมันจะกดมากๆไม่เป็นตัวของตัวเองเลยครับลองดูตัวอย่างนะสมมติว่าร้องเพลงนี้เพลงจำนนของนนทนนท์แต่เนี่ยครูฟิล์มปรับให้มันต่ำลงเนาะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราร้องด้วยเสียงพูด 1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับก็จะกลายเป็นก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไร อันนี้คือเสียงปกติของครูฟิล์มในย่านต่ำนะครับ ทีเนี้ยบางคนอ่ะพอคิดว่าพอต่ำต้องกดต้องหล่อมันจะกลายเป็นก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจยอมจำลาแม้ว่ารัก ก็จะกลายเป็นแบบนี้แล้วก็จะปั้นปั้นจนกดสุดท้ายอ่ะมันเกร็งแล้วก็เสียงหายแล้วซึ่งอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นเรามาดูคอนเซปต์ง่ายๆนะครับเสียงสูงเสียงต่ำคือหนึ่งเรื่อง เสียงแหลมเสียงทุ้มก็คืออีกหนึ่งเรื่องไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังผมจะร้องคีย์ปกติง่ายๆก่อนด้วยเสียงที่เป็นเสียงพูดของครูฟิล์มครูฟิล์มพูด 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5อันนี้คือเสียงของครูฟิล์มมีความสว่างถูกไหมถ้าสมมติเราอยากร้องทุ้มก็เหมือนคนกำลังหาวครับ มันก็จะมีอาการเหมือนกดกล่องเสียงเล็กน้อยก็จะทุ้มลงขณะเดียวกันเราสามารถทำเสียงน่าเกลียดแบนๆเหมือนการ์ตูนก็ได้ มันก็จะแบนๆแหลมๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงทุ้มเสียงแหลมหรือเสียงกลางๆเนี่ยมันอยู่ในช่วงไหนของเสียงต่ำหรือสูงก็ได้อันนี้เข้าใจไหมมันไม่ได้เกี่ยวกันว่าจะต้องต่ำแล้วต้องทุ้มเสมอไม่ใช่ต่ำก็แหลมได้ต่ำก็ปกติได้ต่ำก็ทุ้มได้ เสียงสูงก็เช่นกันเหมือนกันเลยครับคอนเซปต์เดียวกันเสียงหลบของเราจะแหลมก็ได้เสียงหลบของเราจะทุ้มก็ได้เสียงหลบของเราจะธรรมดาก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนกลับไปดูว่าเราร้องเสียงต่ำของตัวเองยังไงถ้ายังมีคอนเซปต์เดิมๆว่าโอ้ต่ำต้องกดเสียงต้องใหญ่น่าจะมาผิดทางแล้วนะครับเดี๋ยวการร้องเพลงมันจะแบบยิ่งฟังแล้วยิ่งดูเถอะทะตัวใหญ่น่าเบื่อไม่ได้ต้องพยายามลองเปลี่ยนแปลงเทคนิคการร้องบ้างอันนี้ขอฝากเอาไว้อยากให้ไปฝึกกันนะครับและอย่าลืมนะครับใครอยากเรียนร้องเพลงก็สามารถกดลิงก์ bio ด้านบนได้เลยแล้วมาเจอครูฟิล์มได้ที่ร้องเพลง.com วันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ